ขอความสุขสงบดีร่มเย็นจงมีแก่ เราท่านทั้งหลายที่เราท่านทั้งหลายมา ฟังธรรมมาสวดมนต์ร่วมกันนั่นเอง ถึงใครไม่สวดเราสวด สร้างคุณงามความดีไปทุกวันนั่นเอง ถ้าเรา มีการสร้างแล้วมันก็สร้างไปเรื่อยๆจนถึงเต็มบ่มีสิบทัศบ่มียี่สิบทัศ บ่มีสามสิบทัศที่ปรารถนาเป็นหน่อพุทธภูมิเราก็ไปภูมิที่เราปรารถนาเราตั้งใจนั่นเอง วันนี้ก็เป็นวัน เสาร์ที่สิบเอ็ดเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ แปดนั่นเอง เหลืออีกสองเดือนก็จะสิ้นปีนั่นเอง นี่แหละต้นปีกลางปีจะสิ้นปีไปตามลำดับนั่นเอง เราก็ไม่สิ้นคุณงามความดี เราก็ให้กิเลสสิ้นไปจากจิตใจของเรานั่นเอง เราก็ มารวบรวมกันฟังธรรมอยู่เรื่อยทุกวัน เสาร์ ของทุกเดือนเดือนหนึ่งมี สี่เสาร์นั่นเอง ก็ถือว่ามารวบรวมรวมกันฟังธรรม รวบรวมกันเทศน์ รวบรวมกันฟังสาระประโยชน์แก่จิตใจของเรา เพราะเราเป็นคนที่ชอบ อยู่แบบสไตล์แบบนี้แหละ อยู่เงียบๆง่ายๆ อยู่แบบสิ่งที่เราสร้างทางที่ร่วมเดินเราทิ้งไม่ได้นั่นเอง ถ้าเราทิ้งแล้วมันก็เป็นหลุบเหลาล้างไม่มีพระอยู่นั่นเอง เราก็ต้องดูแลกันไปตามเหตุตามปัจจัย ดูแลตามที่ดูแลได้ญาติโยม บ้านเมืองนะเหนือก็ดูแลข้าวน้ำปลาอาหารปัจจัยสี่ ญาติโยมเมืองนะเหนือก็ดูแลเรานั่นเอง ทำให้เรามีทุกวันนี้ก็อาศัยบ้านเมืองนะเหนือหน้ากลางหน้าใต้ พรุ่งนี้ก็เป็นวันกฐินถ้ำเมืองนะ ที่ณเหนือก็มีณใต้ก็มีที่งานกฐินนั่นเอง เราทั้งหลายก็จะมารวบรวมกันที่วัด ญาติโยมบางคนก็อยากให้เราไปร่วมที่วัดเหมือนกัน เพราะเราไม่ได้ร่วมมาเป็นเกือบสิบปีหรือว่าสิบกว่าปีแล้วนั่นเอง ไม่ค่อยไปอยู่ในหมู่คณะที่พระเยอะๆหรอก เพราะเป็นพระโบราณ เพราะพระที่ไม่รู้อิโนอิเนอะไร พระที่ไม่ชอบสังคมนั่นเอง ชอบอยู่สันโดษอยู่รูปเดียว คนเดียวปกติอยู่แล้ว อยู่มากสุดคือว่าสามรูปนั่นเอง แต่เราก็อยู่รูปเดียวมานานจนชิน ชินในการอยู่รูปเดียวนั่นเอง นี่แหละชีวิตของเราเป็นผู้ที่พึ่งพาตนเองได้ คนอื่นจะพึ่งพาเราก็ให้มาอาศัยอยู่ได้ ตามเหตุตามปัจจัยนั่นเอง เพราะเราเป็นผู้ที่ปัจเจกบุคคลก็ได้ เป็นผู้ที่ชอบอยู่คนเดียว ไม่ชอบอยู่หมู่คณะมากมายเท่าไหร่ เพราะว่ามันมี ลาภอีกหน่อยก็ต้องเสื่อมลาภ มียศอีกหน่อยต้องเสื่อมยศ มีสุขย่อมมีทุกข์ มีสรรเสริญย่อมมีนินทานั่นเอง โลกธรรมแปดมันอยู่ในสังคมโลก สังคมพระก็มี สังคมญาติโยมก็มี สังคมต่างๆก็มีนั่นเอง วัดจะมีฐานเพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดร่วมกันช่วยก็อวยชัย ถ้าต่างคนต่างไปก็ไม่เจริญทั้งสองทางนั่นเอง ถ้าญาติโยมไม่ใส่บาตรให้ตู้ยัน ตู้ยันอยู่บนหลุบเหลาก็อยู่ไม่ได้ ก็ต้องทิ้งหลุบเหลาไปอยู่ที่อื่น คนที่ใส่บาตรทำบุญก็เหมือนญาติธรรม ญาติทางสายเลือดบ้าง หล่อเลี้ยงให้เราอยู่ได้ทุกวันนี้ก็อาศัยญาติธรรมบ้าง ญาติสั่งเลือดบ้างที่มาอนุเคราะห์บางครั้งบางคราว ถ้ามีโอกาสมีเวลา ท่านก็มาอยู่โยมแม่ก็มา ปีละครั้งสองครั้งตามเหตุตามปัจจัย บางทีเราก็จะอาจไปเยี่ยมโยมแม่ที่เชียงรายบ้างก็ได้ เพราะมีรถพี่ชายเอามาให้แล้ว ท่านก็เอามาให้เราได้ใช้ เราได้ไปไหนสะดวกมากยิ่งขึ้น เวลาเราเจ็บ เราป่วย เราไม่สบาย เราก็อาศัยรถพี่ชายนี่แหละ ให้โยมเขาขับไป ส่งที่โรงพยาบาลบ้าง เพราะคนแก่ คนเจ็บมันมาด้วยกันนั่นเอง เราก็แก่ไปทุกวันแล้ว ห้าสิบกว่าแล้วนั่นเอง อีกหน่อยก็หกสิบกว่า เจ็ดสิบกว่า ไม่นานก็จะม่องแล้วนั่นเอง เราต้องเตรียมตัวก่อนตาย เตรียมกายก่อนที่จะแต่งนั่นเอง แต่งไปสู่ภพใหม่ชาติใหม่ เตรียมน้ำก่อนที่มันจะแล้งนั่นเอง หน้าฝนก็จะหมดไปในเดือนนี้แล้วนั่นเอง เดือนตุลา หน้าฝนก็หมด เข้าสู่หน้าหนาวนั่นเอง แต่เราก็ชอบหน้าหนาวมากกว่า หน้าฝน หน้าฝนนี่ไปไหนลำบาก มันชื้นมากด้วยนั่นเอง เราก็ไม่ค่อยชอบหน้าฝน ชอบหน้าหนาวมาก หน้าร้อนก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ พอมันร้อนไปที่ไหนก็อบอ้าว อึดอัดขัดเคือง มันก็นอนไม่เต็มที่นั่นเอง เพราะเราอาจจะเป็นพญานาคก็ได้ อาจจะเป็นงูในอดีตชาติชอบนอนนั่นเอง ชาวชอบพักผ่อนชอบนอนหลับ สมัยเป็นเด็กนี่พ่อปลุกให้ไปลากไม้ตั้งแต่ตีหนึ่งตีสองนี่ไม่นอนนอนไม่หลับหงุดหงิดเลย นอนอยู่บนเกวียนเกือบตกเกวียนล้อทับแล้วนั่นเอง พ่อพ่อก็มาปลุกให้ไปเป็นเพื่อนพ่อนั่นเอง เราก็ไม่อยากไปหรอกเด็กน้อยๆที่อายุสิบกว่าขวบไม่อยากอยู่ไปกับโยมพ่อ แต่พ่อก็คะยั้นคะยอให้ไปเป็นเพื่อนหน่อย อย่างน้อยมีลูกไปเป็นเพื่อนลากไม้ไปนั่นเอง เราก็ไปตามพ่อตามแม่บ้าง ไปหากินหาอยู่ตามอัตภาพที่พ่อใช้ให้ไปแม่ใช้ให้ไปนั่นเอง นี่แหละชีวิตครอบครัวของเราก็ลำบากอยู่สมัยเป็นเด็ก เลยเรามีความหวาดหวั่น เรามีความหวาดกลัว ไม่อยากให้ใครเกิดมาสร้างความทุกข์ ไม่อยากสร้างโลกอีกนั่นเอง ไม่อยากมีเมีย ไม่อยากมีลูก เมียเราก็มีลูกก็เราก็ไม่มี เราก็ออกบวชตั้งแต่อายุ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง จนได้บวชวัดแพร่ธรรมารามนั่นเอง บวชแล้วเราก็เดินธุดงค์ไป เจ็ดสิบ กว่าจังหวัดนั่นเอง เดินธุดงค์ไป เจ็ดสิบ กว่าจังหวัด ตั้งแต่ใต้ยะลาจนถึงแพร่ ภาคตะวันออกจากจังหวัดตราดจนถึงแพร่นั่นเอง ภาค อีสานตั้งแต่อุบลจนถึงแพร่นั่นเองภาคเหนือตั้งแต่เชียงใหม่เชียงรายน่านมาถึงแพร่นั่นเองนี่แหละ ทุกปีที่เราอยู่ห้าปีที่วัดแพร่เราเดินธุดงค์ทุกปี ไม่เว้นไม่ขาดนั่นเองบางปีอาจจะเจ็บป่วยล้มมา เลยไม่ได้ เดินธุดงค์กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตอนปีสี่สามนั่นเองปีสุดท้าย ที่พรรษาสี่ห้านั่นเองเราไม่ได้เดินธุดงค์เพราะ เป็นนิ่ว ในกระเพาะปัสสาวะเยี่ยวไม่ออกทำให้พยาบาลต้องสวนทำให้เราต้องทุกข์ทรมานนั่นเองเราก็ถือว่า เป็นผู้ที่อยู่ในป่าในเขากินน้ำไม่สะอาดทำให้เราเป็นนิ่วนั่นเอง เป็นนิ่วในท่อปัสสาวะในท่อกระเพาะปัสสาวะนั่นเองเป็นนิ่วสายพี่ชายก็เป็นโยมพ่อก็เป็น นิ่วในไตก็จำนวนมากพ่อก็เสียชีวิตตอนอายุห้าสิบสามนั่นเอง ท่านก็จากเราไปตอนอายุยังไม่มาก ด้วยการทำงานหนักมากนั่นเองทำงานหนักมากโยมพ่อ ท่านมีลูกสี่คนมีพี่ชายมีพี่สาวของเราแล้วก็มีเรามีน้องชายนั่นเองตามหลักเราเป็นลูกล่าคนสุดท้องคนที่สามแต่น้องชายดันโผล่มา อีกนั่นเองบาล่ายาคุมแปลว่าคนลูกสุดท้องที่คุมไม่อยู่นั่นเองคุมไม่อยู่ก็อายุห่างกว่าเรา สิบเจ็ดปีนั่นเอง โยก็ห่างกับเราสิบเอ็ดปีเราก็ชื่อยัน น้องก็ชื่อโยนั่นเองไอโยแต่ชื่อจริงชื่อเจษฎาแสนสมบัติก็อยู่ที่หาดใหญ่ตอนนี้ก็ขายน้ำอยู่กับลูกกับเมีย มีลูกสองคนมีเมียหนึ่งคนนั่นเองก็ดูแลกันไปตามอัตภาพ เพราะเราเลี้ยงน้องมาแต่เล็กๆเหมือนเราเป็นพ่อนั่นเองนี่แหละชีวิตของเราเห็นความทุกข์ความยากความลำบากในการเลี้ยงชีวิตในการดิ้นรนในการแสวงหาเราก็เห็นโทษเห็นภัยเลยไม่อยาก มีครอบครัวไม่อยากมีภาระผูกพันนั่นเองเราก็เป็นผู้ที่เบื่อ หน่ายไปอ่านหนังสือคู่มือมนุษย์ของหลวงพ่อพุทธทาสพอดี เราก็อยากบวชบวชครั้งแรกและครั้งสุดท้ายนั่นเอง ถ้าเราสึกไม่คงไม่มีแต่ว่าน่าจะตายตอนที่เราสึกนั่นเองสึก ตอนที่เราหมดลมหายใจไปนั่นเองนี่แหละความตายมันไม่เลือกว่าเราจะตายวันไหนเราต้องเตรียมตัวให้พร้อม ยอมรับความเป็นจริงว่าเราเกิดมาเพื่อจะ สั่งสมอริยทรัพย์ สั่งสมทานบารมี ศีลบารมีเนกขัมมะบารมี ปัญญาบารมีวิริยะบารมี ขันติบารมีสัจจะคือความจริงอธิษฐานคือความมั่นเจริญเมตตาแล้วเราวางอุเบกขาเป็นเราก็เย็นได้นั่นเองบางคนก็เห็นว่าเราใส่ประคำอย่างนี้ใส่สองเส้นหรือเปล่าไม่ใช่สองเส้นเส้นเดียวแต่ว่าทบสอง สองรอบนั่นเองทำให้เหมือนสองเส้นนั่นเองหลวงพ่อดบทท่านใส่ประคำสองเส้น ตลอดสีเขียวนั่นเองแต่เราใส่สีเหลืองเราชอบสีเหลืองเราใส่เส้นเดียว เราไว้นับ พุทโธธัมโมสังโฆนะโมพุทธยะร้อยแปดทุกวันพระ จะขึ้นก็ตามจะแรมก็ตามพระเล็กก็ตามพระใหญ่ก็ตามเราก็สวดพุทโธธัมโมสังโฆนะโมพุทธยะเพื่อเป็นพุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติไม่ได้ใส่เพื่ออวดโชว์อวดโก้อวดเก๋อะไรแต่เราใส่เพื่อจะไว้สวดมนต์ เพื่อไม่ให้มันลืมนั่นเองนี่แหละกันเราก็ใส่ประคำไว้เพื่อสวดพุทโธธัมโมสังโฆนั่นเองพุทธเจ้าห้าสิบหก พระธรรมสามสิบแปดพระสงฆ์สิบสี่รวมเป็นร้อยแปดพอดีนั่นเอง ฉะนั้นการที่เราท่านทั้งหลาย มารวบรวมการฟันตุยันบางคนก็อยากฟันมากบางคนก็อยากให้เราสวดมากแต่เราก็สวดอยู่เป็นประจำอยู่แล้วมีอาจารย์สมพงษ์ท่านก็สวด บารมีสามสิบทัศยี่สิบทัศ ที่ท่านสวดนั่นเองเราก็โมทนากับท่านเราสร้างกลุ่ม สร้างก้อนกลุ่มได้หมดถ้าสดชื่นกลุ่มสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิทำวัดเช้าทำวัดเย็นเราก็พากันสวดมนต์ ทุกวันนั่นเองวันละครั้งสองครั้งสามครั้งตามเหตุตามปัจจัย เรามีพระสองรูปโยมหนึ่งคนเราก็สวดในกลุ่มเรามีพี่สุกีตา พี่กุ้งพี่ต่างๆก็รวบรวมกันสวดบทมหาจักรพรรดิ รวบรวมกันอธิษฐานบุญกุศลเราสร้างกลุ่มขึ้นมาตอนปีหกสามตอนโควิดมี ขึ้นนั่นเองทำให้เราไปไหนไม่ได้ไม่สะดวก พี่สุกีตาก็ตั้งกลุ่มมามาเมื่อเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนั่นเองเราก็ตั้งกลุ่มมาเมื่อวันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนั่นเองตั้งกลุ่มมาสวดมนต์เพราะช่วงนั้นไปไหนลำบาก เลยต้องมีกลุ่มได้หมดถ้าสดชื่นกลุ่มสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิทำวัดเช้าทำวัดเย็นนี้บทต่างๆที่เราพากันสวดมนต์พากันเทศเทศตนเองสามนิ้วนั่นเอง เทศผู้อื่นฟังแค่หนึ่งนิ้วนั่นเองการเทศการสอนก็เป็นหน้าที่ของพระอยู่แล้วถ้าพระไม่สอนอุปกิเลสสิบหกอุปกิเลสสิบหกของพระก็จะพอกพูนไปเรื่อยๆนั่นเองอภิสมาโลโภโลภเพ่งเล็งอยากได้ของผู้อื่นโทโซความประทุษร้ายโกโทความโกรธเคืองอุปนาโหความผูกเวรหมายมั่นกัน มัคโคความลบหลู่ดูถูก ปาราโซความยกตัวขึ้นเทียมผู้อื่นอิสธาความริษยามัจฉริยังความตนีเหนียวแน่นกีดกันทั้งเข้าของและวิชาความรู้ มายาความเป็นคนเจ้าเล่ห์เจ้ากลซาเทยังความโอ้อวดตัวยิ่งกว่าคุณที่มีอยู่ธัมโพความแข็งกระด้างดื้อดึงเมื่อสั่งสอนโดยธรรมโดยชอบซารัมโพความไม่ยอมตามมีเหตุผลอ้างต่างๆเมื่อว่ากล่าวโดยธรรมโดยชอบมาโนความเย่อหยิ่งถือตัวถือตน อาติมาโนความดูถูกล่วงเกินผู้อื่น มะโทความเมาหลงในร่างกายที่ทรุดโทรมด้วยความชราและความป่วยไข้อยู่เป็นนิจ ปมาโดความประมาทมัวเมาต่ออารมณ์ที่น่ารัก และน่าชังนั่นเอง อุปกิเลสสิบหกผู้พูดก็ยังละไม่หมดก็เพียรละอยู่ ผู้ฟังก็ละไม่หมดก็เพียรละนั่นเอง ต่างคนต้องเพียรทำเพียรสร้างเพียรบำเพ็ญ ถ้าบุญกุศลบารมีมีมาก อุปกิเลสสิบหกก็จะมีน้อยไปเรื่อยๆ ถ้าอุปกิเลสสิบหกมีมากบุญกุศลก็จะเหลือน้อยไปเรื่อยๆนั่นเอง ฉะนั้นอุปกิเลสสิบหกนี่แหละที่พุทธเจ้าท่านตรัสไว้พระอริยเจ้าท่านมาร้อยเรียง ทำให้เราท่องได้นั่นเอง ทั้งสิบหกข้อมันมีทุกข้อแหละ ฉะนั้นการที่เราเพียรละ อคติสี่ลำเอียงเพราะรัก ลำเอียงเพราะโกรธ ลำเอียงเพราะหลง ลำเอียงเพราะกลัวนั่นเอง ฉันทคติ ลำเอียงเพราะรัก โทสาคติ ลำเอียงเพราะโกรธ โมหคติ ลำเอียงเพราะหลง ภยาคติ ลำเอียงเพราะกลัวนั่นเอง หวาดกลัวว่ากลัวเขาจะสูงกว่าเรา เราไม่ต้องกลัวหรอก คนเรามันต่างคนต่างทำคุณงามความดี ต่างคนต่างสร้างบารมีไป แต่ใครไม่สร้างเราสร้าง ใครไม่เสียสละเราเสียสละนั่นเอง เสียสละสิ่งที่ เป็นเวลาที่เรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนกันทุกคนนั่นเอง จะ ทำบุญทำบาปมากน้อยก็อยู่ที่เราทั้งหลายจะสวดมนต์มาก จะสวดมนต์น้อย จะมากราบพระ จะมานอบนอบน้อม ก็เป็นเรื่องของเราทั้งหลาย ที่เราต้องนอบน้อมจนไม่มาเกิด ไม่มาตายนั่นเอง นอบน้อมต่อพระพุทธเจ้า นอบน้อมต่อพระปัจเจกพุทธเจ้าที่ท่านหลุดพ้นไปแล้ว นอบน้อมต่อพระอรหันตเจ้า พระอนาคามี พระสกทาคามี พระโสดาบันต่างๆที่เรารู้ว่าท่านละอุปกิเลสสิบหกได้เบาบางเหมือนโสดาบันละสังโยชน์สามได้ สกทาคามีละสังโยชน์สามได้ไม่พอละราคะได้ปฏิฆะครึ่งหนึ่ง ถ้าพระอนาคาละได้ห้า ราคะได้ขาดปฏิฆะได้ขาดนั่นเอง ถ้าเป็นพระอรหันต์ท่านละรูปราคะอรูปราคะ อุรจักุกุจะมานะแล้วอวิชชาได้ขาดเลยเป็นอรหันตผลนั่นเอง สังโยชน์ทั้งสิบข้อเนี่ยเราทั้งหลายต้องรู้ ต้องประพฤติปฏิบัติ ต้องละสักกายทิฏฐิไม่ถือว่าร่างกายเป็นของเรา เราเป็นร่างกายนั่นเอง เราก็เพียรละสักกายทิฏฐิ เราละวิจิกิจฉาไม่ลังเลสงสัยในธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ยังไงถูกต้องเสมอ พระพุทธเจ้ากฎตรัสเรื่องกฎแห่งกรรมสิบสองอย่าง ท่านก็พูดได้ละเอียดมากนั่นเอง กรรมสิบสองอย่าง สิบสามอย่างที่ครุกรรม สัตตกรรม ชนกกรรม ครุกรรม กรรมหนักๆต่างๆที่เราทั้งหลายต้องมาเรียนรู้ตอนที่เราเรียนปริยัติเรียนนักธรรมตรี นักธรรมโท นักธรรมเอกนั่นเอง เราก็ต้องเรียนอุปกิจสิบหก เรียนรู้กรรมสิบสองอย่างนั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายต้องรู้ ถ้าเราไม่รู้เราก็ไม่เรียนปริยัติรู้คัมภีร์ ไม่เรียนการปฏิบัติดีรู้เท่าทันกิเลส ปริเวทก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเอง ไม่รู้ทางกายวาจาใจของเรา เราก็ พากันสร้างกรรมไม่ดีไปเรื่อยๆ การสร้างกรรมไม่ดีไปเรื่อยๆ มันก็เป็นทิฏฐิมานะเหมือนพระที่บวชหลายพรรษาแล้วก็มีทิฏฐิมานะไม่ยอมใคร หลงว่าตัวเองเป็นผู้มีความรู้ได้ปริญญาเก้า ได้มีความรู้มากไม่ฟังใครนั่นเอง หลงใน ทิฏฐิมานะ ทิฏฐิพระมานะกษัตริย์นั่นเอง ถึงคนโบราณเขาว่าทิฏฐิพระนี่มันบวชนานๆมันก็ถือว่าตัวเองมีพรรษามาก แต่เราไม่เคยคิดว่าเราพรรษามาก เราคิดว่าเราพรรษาสักสิบกว่า แต่พรรษานี้ก็ผ่านไปสามสิบพรรษาแล้วนั่นเอง แป๊บเดียวไม่นานเลย แป๊บเดียวก็สามสิบพรรษา แต่ใจเรานะคิดว่าประมาณสิบกว่าพรรษานั่นเอง แต่ความแก่เราไม่เลือกว่าเรา แก่ตอนไหนเราก็แก่ไปเรื่อยๆ จนใกล้จะตายไปทุกวันนั่นเอง นี่แหละความแก่ ความเจ็บความตายไปเรื่อยๆนั่นเอง นี่แหละทิฏฐิมะ ทิฏฐิพระคือทิฏฐิความเห็นของพระว่าพระบางองค์ก็ถือว่าพระนิพพานไปทางนี้อย่างเดียว ไม่สามารถไปทางอื่นได้นั่นเอง เหมือน กรุงเทพไปเฉพาะรถไฟอย่างเดียว รถยนต์ไปไม่ได้ เครื่องบินไปไม่ได้ ทิศเหนือทิศใต้ไปทุกทิศทุกทางจะไปข้างบนก็ได้ จะลงไปข้างล่างก็จะไปได้ถึงได้นั่นเอง ฉะนั้น เราต้องมีความเชื่อในคำตรัสของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า ตรัสเรื่องกฎแห่งกรรม เรามีกรรมเป็นของของตน เรามีกรรมเป็นแดนเกิด เรามีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมใดไว้ดีก็ตาม ชั่วก็ตาม เราก็จะรับรับผลของกรรมนั้นๆ สืบไปนั่นเอง นี่แหละ การสร้างกรรมดี กรรมชั่ว มันก็อยู่ที่ตัวทำ การแผ่เมตตาให้ผู้อื่น ควรแผ่เมตตาให้ตัวเอง ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข ขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์ ขอให้ข้าพเจ้าจงไม่มีเวร ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ ขอให้ข้าพเจ้าจง รักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้มีความสุข ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวร ขอสัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์ทั้งมวล ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้พรากจากสมบัติ อันตนได้แล้วนั่นเองเรามีสมบัติกายสมบัติแล้ว มีวจีสมบัติแล้วมีมโนสมบัติแล้วเราก็เอากายสมบัติมาสร้างคุณงามความดี สร้างบุญกุศลบารมีให้เกิดขึ้นในจิตใจถ้าเราไม่เชื่อในกฎแห่งกรรมก็ถือว่าไม่เชื่อพระพุทธเจ้านั่นเองไม่มีการนบน้อมไม่มีการเคารพคารวะผ้ากาสาวพัสตร์บางคนเห็นพระเห็นเจ้าก็ยังไม่ยกมือไหว้ไม่สอน ลูกหลานยกมือไหว้ เอาไปมาตนเองก็ไม่มีศาสนาในจิตใจไม่มีการเคารพนบน้อมต่อพระเจ้าพระสงฆ์เลยทำให้ลูกหลานไม่เคารพด้วยนั่นเองนี่แหละการเคารพนบน้อมเป็นกิจหน้าที่ของเราทั้งหลายต้องเคารพนบน้อม ต่อคำตรัสของพุทธเจ้าเพราะคนที่ เกิดมาในศาสนาพุทธหรือว่าได้ฟังคำสอนได้เรียนรู้เป็นผู้มีบุญอยู่แล้วแต่เราเอาบุญต่อบุญ เอากุศลต่อกุศลเอาบารมีต่อบารมีไปเรื่อยเราก็สามารถสร้างบารมีสิบให้เต็มที่เต็มกำลังได้ ถ้าเราไม่สอนลูกหลาน ไม่สอนญาติพี่น้องไม่บอก ลูกเด็กเล็กแดงเราก็จะเป็นคนที่แข็งกระด้างมีทิฏฐิมีมานะ มีอัตตาตัวตนก็กลายเป็นศาสนาคริสต์พราหมณ์ฮินดูไปต่างๆนั่นเองเราก็เปลี่ยนศาสนาจากพุทธเป็นคริสต์เป็นอิสลามเป็นพราหมณ์ฮินดูไปก็หมดสิ้นจากความเป็นพุทธในจิตใจนั่นเองพุทธคือผู้รู้จักเหตุ รู้จักผลรู้จักตนรู้จักประมาณรู้จักการรู้จักบุคคลประชุมชนนั่นเองปุริสธรรมนี่แหละความเป็นผู้ใหญ่ ในศาสนาพุทธท่านตรัสไว้ไม่ผิดเลย ท่านว่ารู้จักเหตุ รู้จักผล รู้จักตนรู้จักประมาณรู้จักการรู้จักบุคคลประชุมชนนั่นเองเราก็สามารถอยู่ที่ไหนเราก็อยู่ได้ อยู่ที่เย็นเราก็อบอุ่นอยู่ที่ร้อนเราก็อบอุ่นในจิตใจนั่นเองพุทธเจ้าท่านถึงสอนให้เรา มาสวดมนต์มาแผ่เมตตา มาโมทนาบุญมาอ่อนน้อมถ่อมตนมาทึกบุญทุกวันนั่นเอง ทุกวันนี้ต้นสาระข้างล่างข้างหลัง ต้นด้านหลังนี่ก็ใบไม้เริ่มร่วงแล้วนั่นเองต้นสาระก็มาปลูกเมื่อสิบกว่าปีแล้วมันก็โตใหญ่สูงกว่ากว่ากุฏิสามชั้นตอนนี้สูงประมาณสิบห้าเมตร อีก ห้าปีสิบปีจะสูงถึง ถึงยี่สิบเมตรนั่นเองนี่ก็สูงไปตามลำดับแต่มันขึ้นสูงสุดอีกหน่อยมันก็จะล้มหายตายจากไปนั่นเองนี่แหละต้นไม้เป็นของที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วดับไปเหมือนเราทั้งหลายอายุ ขนาดนี้มันก็มี ความเสื่อมถอยร่วงโรยไปตามลำดับเพราะความเกิด ความแก่ มันมาคู่กันนั่นเองความเจ็บความตายมันก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆไม่เราเราไม่เลือกว่าเราจะตายวันไหนเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมยอมรับความเป็นจริงว่าเราเกิดมา เพื่อจะมาเรียนรู้โลก ไม่ได้ติดโลกอะไร เขาเลยถามว่าเราเกิดมาทำไมนั่นเอง ถ้าเรารู้ว่าเราเกิดมาทำไมแล้ว เราก็เกิดมาทำบุญทำบาป หรือว่าเกิดมาสร้างบุญกุศลบารมี เกิดมากินนอนเสพกามเท่านั้นหรือเปล่า มันก็ต้องรู้ตนเองเอง ถ้าเราไม่รู้ตนเอง มันก็เหมือนสัตว์เดรัจฉานกินนอนเสพกามเท่านั้น ถ้าเป็นอสุรกายก็มีความขี้ขลาดหวาดกลัว ถ้าเป็นเปรตก็มีแต่การหิวไม่รู้จะอิ่ม ถ้าเป็นสัตว์นรกมีความทุกข์ไม่สางซานั่นเอง นี่แหละความทุกข์ของสัตว์นรกมันทุกข์ตลอด ทุกวินาทีไม่มีความสุขเลยเหมือนเราไปโรงพยาบาลเราเจ็บป่วยนี่มันทุกชั่วโมงกว่าจะผ่านไปมันนานยาวนานมากนั่นเอง นี่แหละความทุกข์ของเมืองมนุษย์ตอนที่เราเจ็บป่วย ที่เราไม่สบายเราก็ต้องทุกข์ทรมานเหมือนนรกบนดินนั่นเอง ฉะนั้นเราทั้งหลายต้องเรียนรู้ว่ามนุษย์โลกนี้มันมีอบายภูมิสี่มี สวรรค์หกชั้นมีชั้นจาตูม ชั้นดาวดึงส์ ชั้นยามา ชั้นดุสิต ชั้นนิมาน ชั้นปริมาสวตีนั่นเอง สวรรค์หกชั้นมันเป็นกามภพอยู่ มันก็ยังติดกามอยู่ความเป็นทิพย์อยู่นั่นเอง แต่รูปภพ มันก็ยังติดในรูปอยู่นั่นเอง อรูปภพไม่มีรูปแล้วก็ติดในฌานในสมาธิอยู่นั่นเอง นี่แหละ สามสิบเอ็ดภพ สามสิบเอ็ดภูมิที่เราต้องมาเรียนรู้กัน ถ้าเราไม่เรียนรู้กันแล้วเราก็จะไม่รู้ว่าเราเกิดมาตายแล้วเราจะไปไหนนั่นเอง เราไม่รู้ว่าเราตายไปไหน เราต้องเรียนรู้ในปัจจุบันว่าเราต้องเลือกไปนั่นเอง อย่าไปเลือกไปตามกรรมต่อเราต้องเลือกไปตามใจของเรา ถ้าเราเลือกตามไปตามใจแล้วเราก็จะเกิดเป็นมนุษย์ก็ได้ สวรรค์ก็ได้ พรหมก็ได้ตามที่เราปรารถนา ถ้าเราเลือกไปตามกรรมเราก็เพลิดเพลินในรูปเสียง กลิ่นรส โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ต่างๆ ทำให้เราตกจมตกแช่เนิ่นช้าเสียเวลาไปวันๆหนึ่ง เราก็ไม่เพียรสร้างคุณงามความดี วัดไม่เข้าพระพุทธเจ้าไม่นบน้อม ไม่สวดมนต์ต่างๆ มันก็เหินห่างไปเรื่อยๆนั่นเอง นี่แหละผู้ที่สวดมนต์นี่ไม่ใช่ใครจะทำง่ายๆ ผู้ที่สวดมนต์เป็นวสีเป็นความชำนาญแล้ว ก็จะมีความเพลินในพุทธมนต์นั่นเอง ในมนต์ของพระพุทธเจ้า ในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า พระสงฆ์มาร้อยเรียงให้เราได้สวดพุทโธธัมโมสังโฆไปเรื่อยๆ เราก็จะมีความสุขปัจจุบันไปเรื่อยๆ เราก็จะมีปิติความยินดี ศีลสมาธิปัญญาเราก็จะมีครบพร้อมเพื่อจะไปสู่ความปรารถนาที่เราต้องปรารถนาให้หลุดพ้นนั่นเอง ถ้าเราไม่ปรารถนาหลุดพ้นเราก็กินแต่ดินแต่น้ำธาตุดินธาตุพ่อของเราธาตุน้ำธาตุแม่ของเราไม่ยอมโตสักที ไม่ยอมเป็นผู้เดินไปคนเดียวอาศัยพ่ออาศัยแม่อาศัยธาตุดินและธาตุน้ำอยู่เวียนว่ายตายเกิดหาที่จบที่สิ้นไม่ได้นั่นเอง ฉะนั้นเราต้องเจริญเติบโต ไปสู่ศีล สู่สมาธิ สู่ปัญญา สู่วิชา สู่วิมุตติความหลุดพ้นนั่นเอง ความหลุดพ้นนี่แหละเป็นสิ่งที่เราต้องปรารถนาคือ ศาสนพรหมจรรย์ที่พุทธเจ้าท่านสอนให้เราเรียนรู้ซึ่งศาสนพรหมจรรย์ ถ้าเราไม่ยินดีในศาสนพรหมจรรย์ก็เหินห่างจากความเป็นพุทธธรรมสังฆะไปเรื่อยๆ เราก็จะ ไม่เพียรสร้างคุณงามความดีในวันนี้กลุ่มได้หมดถ้าสดชื่นกลุ่มสวดมนต์บทมหาจักรพรรดิสู่ สวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นเราทั้งหลายใน YouTube ใน Facebook เราก็มารวบรวมกันฟังธรรม ให้เป็นธรรมอันยิ่งนั่นเองเราก็ทำจิตใจให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมี แล้วน้อมบุญกุศลบารมีที่เราทั้งหลายได้กระทำได้บำเพ็ญมาในอดีตชาติจนถึงปัจจุบัน น้อมแผ่ไปให้พ่อเกิด แม่เกิดครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติทางสายเลือดญาติธรรมทั้งหลาย